สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีเหล็ก K353 นะครับหรือว่าเหล็กต้านสนิมนะครับเป็นเหล็กเยอรมันนะครับ ชุดนี้เหลืออยู่4ใบสุดท้ายนะครับเป็นผลงานของช่างเอกนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ผม ขัดขาวนะครับ มาในแนวขัดขาวนะครับ สวยงามมากนะครับ เหล็กตัวนี้มีสรรพคุณนะครับต้านสนิมนะครับมีโครเมียมอยู่ 8-10% นะครับ ความยาวนะครับของใบมีดนะครับอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ประมาณ 6.5 มิลครับเป็นงานค่อยๆตีไล่ปลายนะครับ สวยงามมากครับ ฝีมือช่างเอกแชมป์ประเทศไทยนะครับล่าสุดช่างเอกก็ได้ไปคว้าแชมป์สนาม 4 นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เมื่อ ประมาณ วันที่1ครับวันที่1นะครับ วันที่1เมษายนนะครับ ได้แชมป์อันดับ1ของประเทศไทยมานะครับแล้วก็อันดับ1อายุ50ปีอัพขึ้นไปนะครับ ได้2รางวัลเลยนะครับที่1นะครับ ช่างหย่อยก็ได้ที่3นะครับ อาจารย์ปู่ของเราได้อันดับที่5นะครับ ก็ใบเปล่านะครับใบเปล่า แบ่งแบบใบเปล่านะครับราคา 2,200 บาทนะครับผม ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ4ใบสุดท้ายนะครับ ใบที่2นะครับนี่ก็ของช่างเอกเหมือนกันนะครับ ใครอยากได้มีดฝีมือแชมป์ประเทศไทยก็อย่าพลาดเลยนะครับ ใบยาว 10.2 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.1 นะครับ สันประมาณ 6 มิลนะครับผม ถามว่าต้านสนิมเนี่ยถามว่ามันขึ้นไหมขึ้นนะครับสนิมขึ้น แต่ก็จะขึ้นน้อยแล้วก็ขึ้นช้านะครับ เหล็กเขามีสรรพคุณนะในการต้านสนิมนะครับ เล่มที่3เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ใบยาว10นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วนะครับผม สันประมาณ6มิลครับ เล่มสุดท้ายเล่มนี้ถูกใจแล้วก็สวยที่สุดนะครับผมชอบมากนะครับ ใบยาวประมาณ10นิ้วครึ่งนะครับผม กว้างนะครับ ใบนี้กว้าง 2.5 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่6มิลนะครับ ครับ สวยนะครับ ราคาเท่ากันทุกเล่มนะครับผม ก็นี่ครับเล่มละ 2,200 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ